สารพัดเพื่อน ไหวพ่อไหวแม่ไหวพี่ไหวทุกคนค่ะและนี่ก็คือสารพัด กูฝากความหวังไว้กับอีแม่ของกูคนนี้ผู้หญิงที่เขาจะมายิงทุกคนให้ตายไม่มีใครอีกแล้วค่ะแม่ของกูคนนี้ แตงโมภัทรธิดา
เย้
ไหว้แม่จ้ะอีดอกแต่งตัวมาเหมือนเพื่อนกูค่ะนี่เป็นนางนก
ค่ะ แต่งตัวมางงมากเอ้าอีดอกนี่กูหรือฟลามิงโก้เนี่ย
แต่งตัวมาเหมือนนางนกเลยเป็นยังไงแม่ช่วงนี้สามวันที่ผ่านมามันมีเรื่องอะไรแบบ
เออ
ในชีวิตเข้ามาบ้างไหม
โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำก็หล่นแตกหล่นตกทุกวันอยู่แล้ว
อ่ะคือเป็นนางนางนางทึม
แต่ถ้าสามวันที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นแบบว่า เฮ้ยเราล็อกดาวน์อยู่บ้านนานเกินไปว่ะอยากทำอะไรวะอะไรเงี้ย
อ้าวแล้วอะไรตกอ่ะ <laughs> กู
ไปอีกเรื่องนึงเลยเหรอ
เออกูก็ลองรู้ว่าช่วงนี้มันทำอะไรอะไรก็อะไรตกแต่มันได้ผ่านมาก็คือล็อกดาวน์อยู่บ้าน งานการเราแบบความถ่ายละครความถ่ายละเอย
อ่ะ ไม่มีออกรายการอย่างเดียวแล้ว
แล้วบอกเป็นศูนย์
ก็ work from home อีดอก work ก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้ว ตอนนี้ home ก็จะไปด้วยแล้วอีดอก
<laughs> work ไป work มา home ก็จะไปด้วยละค่ะแม่
เออ
หนูลืมให้แม่กรี๊ดไปเพราะมันเบื่อหน่ายล็อกดาวน์ล็อก อ่ะแม่กรี๊ดใส่กล้องเนี่ยเอาความหนักใจที่มันโมโหตอนนี้กรี๊ดลงไปใส่กล้องเลยแม่
<laughs>
โล่งนะ
กรีดได้แค่นี้เป็นคนกรีดไม่เป็น
หรอ
ใช
อ่ะเดี๋ยวห่นูพากเสียงแล้วแม่กรี๊ดตามเลยแล้วแม่ lip sync นะหนึ่งสอง
อ่า
เหมือนน้ำลายตรงเนี้ยสักพักจะบูดเพราะว่าออกมาหมดก่อนจะไปเรื่องแม่
อ่ะทำไม
หนูอยากรู้คือหนูอ่ะเจอแม่เพราะว่าหนูขายของอยู่เจจะกินกิน
ว่า อ่า ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เอาเหรียญไปปะมึงว่างั้นแหละ
ใช่ตัวมันๆน่ะอีดอกคือกูมาปะกูหันไปเป็นยายแตงโมนี่มันดารากูเคยดูเบญจาคีตาความรักมานี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างเช้าสายบ่ายโมงก็ไม่ว่าง
เช้าสายบ่ายโมงก็ไม่ว่างไม่ว่าง
และชีวิตมันเป็นยังไงบ้างแม่ปัจจุบันนี้ความรักความเอ่ยช่วงนี้
มาถึงก็เสือกเรื่องส่วนตัวของกูเลยเนอะ
สารแนไปเลยคาสโนวีก็คือยายแตงโม พูดสิว่าทำไมเขาถึงบอกว่าเราเป็นนางคาสโนวี
เป็นข่าวเยอะมั้ง
เป็นเยอะอะมันเป็นทั่วเลยอะ
<laughs> อีดอก อันนั้นข่าวหรืออันที่รู้มาเอง
ก็มีอะมันมีอันที่หนูรู้เองด้วย
ก็เมื่อก่อนเล่นละครกับใครก็จะเป็นข่าวแหละ
เหมือนถ้าในทางการมันเหมือนเป็นข่าวโปรโมท
อ่า
แต่ความจริงมันโปรโมทไหมหรือมันจริงมัน real
มันมีบ้างที่จริงมีบ้างที่ไม่จริง
แล้วอันที่มันจริงนี่มัน feel ยังไงวะแม่แม่สามารถพูดอักษรย่อมาได้เลยแล้วดูสิว่าหนูอ่ะ
เออ จะทายถูกไหม
จะรู้ไหม ว่าเรื่องราวแล้วแบบ
แต่ถ้ามึงทายถูกห้ามเอาออกอากาศนะ แค่เตามาว่าถูกอย่างนี้โอเคป่ะ
เพราะว่าถ้าเอาออกอากาศกูไปนี่เลยค่ะทนายนิด้า
<laughs>
มึงอยู่กับกูด้วยนะ
อุ้ยดอก
น่ะหัวขาดเลยสัตว์เป็นลาง หยิบหัวมาหยิบหัวมาแม่
อ่ะ
เล่าสิ
อยากรู้ตั้งแต่สมัยไหนอะพูด
เอาตั้งแต่แบบแต่อ้อนแต่ออดแรกเริ่มในการเข้าวงการมาเลย
ถ้าเข้าวงการมันเลยเนี่ยมันจะมีแฟนฉันคนหนึ่งที่มีภาพหลุดออกไปนั่นคือฉันน่ะยังไม่ได้เข้าวงการถูกไหม
รู้แล้ว
พอหลังจากที่ฉันเข้าวงการแล้วฉันก็จะมีการทำงานบ่อยๆอยู่กับคนท่านหนึ่ง
เรื่องเรามันมันเจอพบปะกันยังไง
ทำงานด้วยกันบ่อยมันเลยเกิดความผูกพันตอนนั้นเนี่ยเราก็มีแฟน
ตัวเขาอะมีแฟนไหม
มี แฟนเขา เป็นนักแสดงสังกัดอโศกไม่พูดชื่อ
โอ้โหอีดอกลึกมาก
แต่คนนี้
เธอนางแล้วก็เอาถูก
แต่ตอนนั้นก็เรียกว่าความแบบแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
เออ
แทนที่แฟนมีข้อบกพร่องจะแบบปรึกษากับแฟนอะไรเงี้ยเราเลือกทางออกโดยการเออเราเอาคนอื่นมาชดเชยในเรื่องที่แฟนเราขาดไป
ไปพูดกับแฟนอะไรใดๆ ว้า
ทำอย่างนี้กันทั้งคู่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็เลิกกับผู้ชายที่เราคบอยู่
ขออักษรย่อ
ไม่ต้องทายแล้วอ่ะต่อเลย
อยากรู้ไงอ่ะแล้วไอ้คาสโนวี่เนี่ยมันต่อยอดไปยังไงอันนี้อาจจะเป็นเริ่มต้นของความแบบเออฉันรู้ว่าฉันแซบซ่า
ต่อเลย เหตุการณ์รถไฟชนกันก็มีแต่ไม่เกี่ยวกับอีพวกนี้แล้วนะล้างไพ่ก่อนนะ
เออ ล้างไพ่บุ๊บบุ๊บกูล้างวัยเด็กออกไปอันนี้วัยเด็กอ่ะไปผ่านไปอ่ะ
<laughs> เออ ตอนนั้นติดสยามเนาะธุระก็ต้องอยู่ที่สยามทำเล็บ
มันต้องไปเดินยั่วเพราะว่ามันเป็นแหล่งส่วนรวมเราจะได้เห็นคนโน้นคนนี้
เออ ก็อีซูซี่ชวนไปเดินทุกวัน
เออมาอีกแล้วยายซูซี่เออ
นึกออกไหมล่ะเออธุระของฉันเนี่ยก็จะอยู่ในสยามทั้งหมดอะวันนั้นทำเล็บต้องเท้าความก่อนว่าตอนนั้นมีแฟน เป็นคนมีฐานะคนหนึ่ง
นางรวยรับบทนางรวย
<coughs> นางรวยนางรวยแล้วก็นางมีข้อแบบที่ไม่เข้ากันกับเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
แต่เราก็ยังคบกันอยู่
ขณะที่วันที่เขามาจีบเราอ่ะเขายังบังคับเราคบเลยอ่ะ พอเจอเราปุ๊บทำตัวเหมือนคนเป็นแฟนกันเลยอยู่อย่างนั้นมาสามปีแล้วด้วยความที่เขาเองก็มีความเป็นเด็กถึงจะอายุมากกว่าเราเอาอีกแล้วนิสัยเดิมของเรากลับมาอีกแล้ว
โอ้เขาชัดเจน ก็คือมันมีบางอย่างที่ขาดหายไปสำหรับเขาแต่เราก็ไม่บอกเขา
อ่ะเราก็ไปหาคนอื่นมาเติมเต็มอีกแล้วทีนี้
เอ
อ่าแต่ทีเนี้ยมันดันมีความรักกับคนที่เรา
อ
ให้เขามาเติมเต็ม
ผู้ชายคนนี้คือใคร
ดูโอที่ดัง ในสมัยอดีตต่อที่ดอกแล้วเวลาออกอากาศคือกูมันนั่งเล่าเรื่องผัวหมดเลย
แม่เคยมีข่าวกับคนนั้นไหมในอดีต
มีข่าวแวบแวบแลบแลบออกมานิดนึงแค่แลบ
มีข่าวแบบๆช่วงปีช่วงปีช่วงปี
จำไม่ได้เลยจริงๆว่ะเล่าต่อถึงเวลารถไฟชนกันด้วยความที่เราทำเล็บอยู่บนสยามร้านทำเล็บอยู่ชั้นสอง
เออ เออ
คนที่เป็นแฟนอีชันเนี่ยนะคะก็อ่ะทำเล็บอยู่ชั้นนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเนี่ยพี่กำลังถึงนะเดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกันเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาก่อน ไอเราก็อยู่กับ
คนนี้
เขาก็ไปนั่งเฝ้าเราทำเล็บ
เออ
อ่ะระหว่างนั้นเองพี่คนที่เป็นแฟนเราเดินขึ้นไปตึบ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 มาก็อ่ะเอามาแล้วอ่ะอันนี้นั่งอยู่ข้างนี้อ่ะ
ทางนั้น ไปยังไง
เราก็เตรียมแล้วหน้าชามากคือหน้าชาไปก่อนแล้วกูแบบว่าทำใจแล้วว่าโดนแน่ๆผีบังตาเดินสวนกันไปแวะอีกคนเอาเอาหลังหลังสวนหลังอะแล้วก็ไปไอ้ยอด
ไม่รู้สึก แล้วมันมีแบบแซ่บๆขนาดที่แบบอีโก้มันบอก
โอ้ขยันถามนะมึงเนี่ย
ถ้าแม่ไม่พูดหนูพูดเองนะหนักเลยนะ
อ่ะพูด
แม่แม่ไป <laughs> เดี๋ยวบอกกินไม่เป็นไงอีดอก
พูดเองก็ได้ว่า
เออมีใครบ้างที่มันแบบสุดแซ่บที่แม่เลี้ยงหน้าสลอนมา
ถ้าสุดแล้วรักมากๆด้วยอ่ะน่าจะเป็นสาวหล่อ
เออ สาวหล่อ อีดอกคาสโนวี่
อืม ฉันเป็นเควีย
แม่ถึงขนาดสาวหล่อด้วยหรอ
สาวหล่อ
ตัวท็อปไหม ไอ้ รู้เลยสาวหล่อคนนี้เขาแซ่บขนาดไหน
เขาไม่ได้แซบอะไรหรอกแต่เขาอะดูแลเอาใจใส่แล้วก็น่ารักมากๆใช่เขาก็แบบเขามีความแบบว่าความพยายามที่จะทำให้เรามีความสุขอยู่ตลอดเวลาเช่นไปเกาหลีเนี่ยเราก็เก็บแต่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ไปแต่เขาอะอยากจะทำให้เราแบบว่าเซอร์ไพรส์ตอนตื่นมาระหว่างที่เราหลับมีทั้งตื่นขึ้นมาแล้วเห็นช่อดอกไม้เฮ้ยน่ารักมากแล้วอะแต่มันมีที่แบบว้าวกว่านั้นอีกคือเขาไปซื้อปรินเตอร์อยู่เกาหลีมึงไปซื้อปรินเตอร์ที่ไหน
อืม อุ้ยเขาน่ารักมากเขาน่ารักมาก แล้วปริ้นรูปกีของแม่แปะรอบ
แล้วปริ้นรูป ใช่ใช่
ฮะ
แล้วเซ็นชื่อไม่ใช่
ตกใจคิดว่าอีดอกคิดว่าฮะใช่เป็นกีรอบเตียงเลยเพราะว่ารักแม่มาก
จอก แล้วก็ปริ้นรูปทำเป็นสติกเกอร์ Post-it แปะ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 เหมือนเล่นเกมให้เดินไปตามทางอะเราก็ออกจากห้องแล้วก็เดินไปตามทางเดินไปตรงนู้นก็เจออย่างหนึ่งพอเข้าไปในห้องของแม่บ้านเขากำแพงสีขาวใช้ Post-it ติดเต็มกำแพงว่า I love you แล้วก็มี อัลบั้มรูปรูปเฉพาะทริปนั้นน่ะพอทำอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าอาจจะเป็นด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงเหมือนเราเขาก็เลยจะรู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร
อืม
พอกลับมาก็เวลาเขาทำงานแล้วก็เอาดอกไม้ไปส่งมั่งกับข้าวไปส่งมั่ง
ก็เชื่อมต่อกัน
อ่าเออ
เนิ่นนานเหมือนกันนะ
ก็เกือบปีอ่ะเกือบปีแล้วก็เราก็ไปไม่น่ารักใส่เขา
ว้าย แม่นะ
เออกูรู้กูรู้ <laughs> เออ
แม่ แล้วเขาดูสม่ำเสมอไหมด้วยนะหรือว่าแม่เบื่อเขายังไงหรือเขา
เขาไปเลิกแฟนเก่ามาให้เลยอ่ะเขามาเปิดโทรศัพท์เจอเรื่องเรากับคนที่คุยค้างเมื่อก่อนนานมาแล้วเขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้เขาไปเลิกแฟนเพื่อมาอยู่กับเราเลยนะ
อ๋อ เราที่
เราที่
แม่ตา <laughs> เล่ามาถึงตรงนี้คนอาจจะคิดว่าแม่ตอแหลก็ได้เพราะเราไม่รู้บางคนอาจจะเดาถูกบางคนอาจจะงง
เออฉันอาจจะมาขี้อวดฉันอาจจะมาขิงก็ได้
เออ อันนี้เป็นเป็นนานาจิตตังเหมือนแม่มาเล่านิทานก่อนนอนให้แม่ฟังใครอีกดาหน้ามาเลยริบริบริบเอาแบบคนนี้
เออ
สุดเล่าเรื่องของเขา
อีดอกพูดไปก็รู้อีกอะ
เอาแบบเอาแบบไม่เป็นไรเอาเอาเอาแบบ
อ่ะ เป็นคนที่ ความรักของเราค่อนข้างดีในระยะเวลาแรกๆอย่างที่เธอว่าตัวเล็กแต่ก็ไปใหญ่ตรงอื่น ลักษณะว่านั่งยองๆส้วมซึมอ่ะต้องเอามือช้อนต้องเอามือช้อนไว้
งงมึงงงคือขนาดนั้นในประเทศโลกเนี้ยก็คืออันเนี้ยช็อกช็อกอยู่ถูกไหม
อืม
แม่รับมือกับสิ่งสิ่งนี้ยังไงพอเปิดมาแล้วมันแบบโอ้พระเจ้าสร้าง
ก็ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเดินผ่านเข้าไปได้เลย แต่ใช่ <laughs> เฮียนี่มันรายการเฮียอะไร
แล้วมีใครอีกอะ feel แบบอันนี้คือแบบตื่นเต้นสุดๆอันนี้แบบโห feel มันแบบสุดไอ้ห่าพากูมาทำอะไรที่นี่แบบพากูมาได้ยังไง
ไม่ได้พามันไม่ได้พามาทำไมตอนนั้นที่รถคว่ำไง
แม่เคยรถคว่ำนะ
เออ
แม่เคยรถคว่ำแล้วแม่กระเจิงเลย
กระเจิงหน้าตาคือเย็บร้อยสี่สิบเข็มแล้วฟันหล่อแล้วถักเปียสองข้างแล้วชูสองนิ้ว
แง่ แล้วมันยังไง
อืม มันยั่วตรงไหน
อย่างนั้นแม่ก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลปะ
อ่ะถูก
ก็คือเข้าเฝือกงี้
ไม่เข้าเฝือกใดๆ
น้ำเกลือ
น้ำเกลือตอนนั้นรู้สึกว่าจะถอดแล้ว
ห้อง วี ไอ พี อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะถูก
เขาไม่เยี่ยมแม่
ปกติเขาจะมานั่งสมาธิให้ทุกวัน
ไอ้
<laughs> จริงๆ
คุณจะไม่เขาไม่นั่งสมาธิก่อนแม่ได้บอกกับสื่อหนูจำได้เพราะแบบหนังสือรายสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยรอดตายหวุดหวิดเขามาสวดมนต์ให้แม่เพราะว่าถือว่าเป็นกรรมเก่าเป็นกรรมเอ่ย
เออ อ่ะเขา ทางเขาเขาก็เชื่อว่าอ่ะเรามีอาการดีขึ้นจากจิตใจที่ดีของเขาจากการนั่งสมาธิของเขาอะไรอย่างนี้ด้วย
คือเขามาสวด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 พนมสวดสวด
อ่าแล้วมันเสือกมีอยู่วันหนึ่งสวดไปสวดมามันไม่สวดอย่างเดียวมันสวบสวบ
ในขณะที่แม่ก็เว้าแหว่งร่างกายช้ำเลือดช้ำหนอง
เออ เอออ่ะขึ้นรูปตรงนี้เลย
รูปอะไรรูป
รูปไม่ใช่รูปตอนรถคว่ำอ่ะ
โลกตอนเราข้ามขึ้นค่ะตรงหน้านี้ตรงกลางระหว่างเราปัง
เออ เออ
นี่คือสภาพของแม่เมื่อตอนที่มีความกรรมเวรแทรกซ้อน
อ่า
ผู้ชายคนนี้มาสวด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 มนต์สวดมนต์สวดไปสวดมามาสวด
ว่า
ได้ยินช่างหน้าช่างผมในกองเขาเมากันให้แซ่บ
ว่า
ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลแต่แม่คือในกอง
ไม่ใช่ในกอง
แต่มันคืออะไร
ที่พักที่พัก <laughs> ก็เป็นช่วงที่โสดแล้วก็คุยกับพระเอกคนนี้อีกแล้วอีดอกถ่าย
ก็คือถ่ายละครแล้วเราก็
ถ่ายเรื่องอะไรไม่ได้เลยได้ผัวกลับบ้านทุกทีไอ้สัตว์
เราโสด
ก็คบกันแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยเพราะเราก็ไม่ได้ชัวร์ในเขานี้
แต่ความสัมพันธ์ของเรานั้นรู้กันในใจว่าอืม
อืมนั่นแหละก็ตอนนั้นเนี่ยกองถ่ายก็อยู่ที่โรงแรมนี้กันหมดหมดเวลาทำงานฉันก็นอนของฉัน
แล้วมันยังไงมันคืบคลานมายังไง
คุยกันมาอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเออ
อืม ก็มันก็แบบเออเธอ
ก็ก็เลย
นอนห้องนี้หรอหรือยัง่ไง
ใช ก็เลยก็เลยตกลงกันว่าอ่ะนอนนอนห้องเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ก็เลย ไคลแม็ก
แป๊บหนึ่งก็เลิกกันเพราะว่าก็เขาติดเล่นกีฬามากจนไม่มีเวลาให้เรา
พอเล่ามาถึงตรงนี้ทุกคนเวลาที่เราอ่ะเป็นนางเอกดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีฟอร์มแม่แสดงให้คนเขารู้ยังไงว่าเราอ่ะคันกี
อืม ฉันจะพูดตรงนี้เลยว่า
เออมันเป็นยังไงแม่บอกหนูหน่อยดิวะมันยาก
ทุกสิ่งทุกคนทุกสถานการณ์เขามาเองทั้งหมด
หนูเปล่านะ
เขามาเอง
แต่ก่อนไปหนูขอเรื่องนึงที่แบบสุดเสียว แล้วให้เด็กมันเสียวหน่อย
อีดอกมันไม่ได้เลยมันไม่ได้เลยจริงๆ
อีแม่คนนี้แหละ แหมไม่เกินไม่เสียเกินแรงแม่หรอกมันแค่เนี้ย
อามีอยู่คนเป็นตัวหนังสือเป็นตัวอักษรอีกแล้ว
อ๋อ
อันเนี้ยคือเหมือนแบบไม่ได้คบกันนะแต่รู้สึกว่ามีความรู้สึกดีๆให้กัน
อ่ามา spark กันมา
เราอามัน spark เรารู้สึก
คุยแบบให้รู้ไปเลยว่าอันเนี้ยคือความความสุดเสียว
ประมาณนั้นมั้ง
เออ
ก็ไม่มีอะไรมากก็
เขาจู่โจมขย่ำเราโดยที่เราแบบเป็นนางกวางน้อยที่โง่เง่าเต่าตุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณว่าน่าจะเอาผ้าเช็ดหัวนะมาผูกมือเราไว้
Oh my god ผูกเลยเหรอแม่แล้วเขาดอกบัวมาปักไหมแล้วว่าสวดคาถาไหมมัดตาสั่งแม่ไหม
อีดอก อย่าลืมรับของชำร่วย
มันรู้สึกยังไงแม่ตอนที่เขาแบบหยิบมาแล้วก็แบบ
ก็รู้สึกว่าเป็นสากลดีส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่ไทยเดิม
อ่า <laughs> คือเราก็คือบรรเลงถ้าบรรเลงบรรเลงเราก็คือจะรับได้อันนี้คือแบบอืมแย่สากล
เออ เอ อ ลืมนึกไปอีกหนึ่งอย่างที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมอ้าวมีสองเคสว่ะ
ว้าย
โรงพยาบาลสองเราไม่ใช่ผู้ป่วยละพี่คนนี้ต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยนานเลยเพราะต้องเชื่อมกระดูกตอกกระดูกนั่นนี่นู่นโน่นใช้ไม้เท้าพยุงผู้ชายคนนี้ มึงบริหารคนอย่างกับบริหารงานคนที่มาเยี่ยมเนี่ยเช้าจะเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง
อ่า
บ่าย เป็นดาราสาวอีกท่านหนึ่ง
จัดตาราง
ตกกลางคืนกู โดยที่สามคนเนี้ยไม่รู้กันมาก่อนเลย
ไม่รู้เลยว่าในวันหนึ่งเขาจัดตาราง
ใช่ไม่รู้เลยอ่า step นี้ฉันไม่ได้เป็นผู้ป่วยแล้วอ่า
แล้วบทนางมาสวด
อ่าแล้วก็นะก็มีการนอนกอดกันอ่ะบนเตียงผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเตงเธอไปไหนดี
อ่ะปกติเพราะว่าเขานอนโรงพยาบาลนานมากจริงๆจะไม่ให้กอดกันมันก็ไม่หายคิดถึงอ่ะไปไปมามา
เออ เออแล้วง่ามเขาแฉะไหมง่ามเขาแฉะไหมเขานอนอยู่บนเตียงนะเขาไม่ได้ขัดออกเลยนะแม่
ไป งามแฉะไม่หรือเปล่าไม่รู้แต่อีผักติดฟันทุกครั้ง แล้วขี้ฟันเหลืองแบบ แล้วจูบกับกูกูก็เห็นทุกทุกครั้ง
feel คองแคงถูกไหมเออ feel คองแคง
เออ แล้วมันมีความสนุกมากกว่านั้นคือพอเขาเริ่มหายดีแล้วน้ำเกลือถอดอะไรพวกนี้แล้ว
เออ เออ
เราก็มีการพาคนไข้หนี แล้วกลับเข้ามาใหม่
ก็คือไปไถไปอย่างนั้นแหละ
เออ
โดยที่ไม่ได้ขจัดคราบพลัดด้วย
เออโน
ใครอยากรู้อันเนี้ย
อืมอะไรนะ
ที่มีประเด็นใช่ไหม
พอ คนอื่นนึกออกแล้ว เรื่องต่อไปได้แล้ว
กูไม่รู้เรื่องเลยค่ะโดยสรุปที่คุยกับแม่วันนี้กูไม่ได้อะไรเลยนอกจากนางฟ้านางสวรรค์นะเขาปั้นกีมาให้แม่แบบ ให้สวยล้ำคือกีแบบเทพปั้นแต่เดี๋ยวต่อไปแม่จะต้องให้หนูปั้นนะ
ได้ได้
แต่ไม่ได้ปั้นกีแม่นะ
อ๋อเหรอ
มันมันจะมันจะแหงมมือหนู <laughs> เดี๋ยวหนูจะไปทำเสื้อผ้าแล้วก็ให้แม่ใส่
อ่าใส่แล้วจะได้ไหม
ก็แม่แต่งตัวมาเหมือนนกวันนี้
ก็ควรจะนกกันนะ
แม่ทั้งชีวิตแม่ใช้คุ้มกว่าพวกหนูที่นั่งรวมกันแล้วค่ะ
ก็ที่ออกจากช่องไม่ใช่อะไร ล้อเล่น
คำถามสุดท้าย ตอบเสร็จแล้วลุกเลยนะทั้งหมดกี่คน
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
รีวิวว่า คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมก่อนจะนอนเล่นโทรศัพท์ เออ ตาบอดอ่ะแม่จ๋าลูกตาบอดโทรศัพท์ตกมาใส่หน้ามันเจ็บหรือ ตื่นขึ้นมาเอ้ย แม่จ๋าแม่คอหนูยืดแต่หนูไม่โดนค่ะทุกปัญหาจะหมดไปเพราะเราสั่งอันนี้มาจ้าแว่นตาขี้เกียจมาดูกันเลยจ้าว่ามันจะช่วยเราได้จริงไหม นี่อุ้ย อุ้ยวัสดุโอเคนะแน่นหนาอุ้ยแต่ดูเป็นแว่นตาแฟชั่นมากกว่าแว่นตาที่จะช่วยเราเป็นแกดเจิตอ่ะมันดูแบบ บาเลนเซียก้า ทุกคนตอนเนี้ยหน้าเราอะมองไปที่กล้องใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นน่ะก็คือ อยู่ตรงนี้ค่ะนี่เราเห็นความกว้างของจอกล้องเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามือวางไว้ตรงนี้ได้เลยสิ บ้าไปแล้วชัดเจนมากด้วยเรามาลองกันดูดีกว่าจ้าว่ามันจะช่วยทุ่นแรงเราได้ไหม นี่จ้าเวลาที่เรานอนปกติเราก็จะอ้ออ้ออ้อจ้ามันเจ็บตาจ้า ทุกอย่างจะหมดไปถ้าเราลองใช้แว่นอันนี้ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงจ้า ว้ายอีบ้า อุ้ยสบายใจมากเลยมันคงจะเป็นการหักเหของแสงอะเธอโอ้ดีอะ โอ้ยเขากินของเผ็ดอะ อุ้ยโคตรดีเลยอะ เฮ้ยทุกคนรักมากมึงกูปิดรายการแบบนี้แล้วนะกูรู้สึกว่ามันก็เป็นแกดเจิตที่แปลกๆงงๆแล้วมันก็เห็นชัดเจนดีเหมือนกันน่ะใครอยากได้ไปหาซื้อเอานะราคาหลักร้อยเองตอนนี้กูเหมือนมองมึงโน้ตแต่ภาพที่กูเห็นก็คืออยู่ข้างล่างจ้า สารพัด นี่คือห้องเชือดของน้องเอง
ยังไง ยังไงคะ
คือถ้ามาห้องเนี้ย
อ่า
หนูจะทำการแบบตกแต่งเสื้อผ้าแบบให้แบบคนดูที่อยู่ทางบ้านนี่เอาไปใส่
เป็นไอเดียให้เขานิดนึง
แต่ส่วนใหญ่ที่ทำมาคือเละ
บง เหรอ
บ้องค่ะ แต่ก่อนที่เราจะต้องไปออกแบบเราจะต้องวาดรูปเหมือนแบบดิสนีย์ดิสนีย์
อ่า
คือวาดรูปก่อนว่า figure
ขึ้นโครงอ่า figure
ใช่ อ่ะเดี๋ยวจะวาดแม่แม่มองมา หน้าทรงไข่สวยงามหน้าแม่เล็กเนาะ
หน้ารูปไข่ไหม
หน้ารูปไข่มากโดนรูปไข่บ่อยปะ
ไม่ค่อยเลย
หรอเอออ่ะทรงผมต้องมา ไม่เหมือนอยู่คนเดียวคนอื่นเขาเหมือนหมดมีรูปแม่เนี่ยไม่เหมือน
กูยังไม่มีหน้าเป็นของตัวเองเลยระบบ
คือ
เอ ไอ ลวนอะ
<laughs> นี่คือคุณแตงโมโอ้โหไม่เห็นเหมือนเลยค่ะ พี่ดอก
อุ๊ยแต่ถือว่าเก่งนะ
ตอแหลอีกแล้ว
จริงๆ
อันดับแรกเราก็ต้องมีกางเกงที่แบบว่าตัวแบบใหญ่เหมือนควายอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่นี่คือไซส์หนูกางเกงตัวเนี้ยก็คือห้าสิบนี่แล้วก็วาด smiley ก่อนเลย
เออ
คุณแม่กูเสร็จแล้วค่ะไปจ้า อ้าว วันนี้ก็เต็มอิ่มมากกับแม่แตงโมก็คิดซะว่าเป็น
ค่ะ
entertain บางเรื่องก็จริงบางเรื่องก็คือแม่เล่านิทานให้ฟังก่อนนอนค่ะทุกคนจะได้แบบตาแตกตาตื่นกันบ้างวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มารายการของหลาน
เออ ใช่ ก็รู้สึกว่าถ้าต่อไปนี้คงใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นคงจะแบบว่าเอ้ยไม่อยากให้รู้จักกับอีตัวนี้เลย
ทำไม นี่เป็นมุมแบบอาจจะยี่สิบถึงยี่สิบห้าของแม่เท่านั้นเองที่เราแบบเจาะลึกเพราะเราอยากจะเข้าไปดูเพราะว่าเวลาอยู่หลังกล้องอะไรอย่างเงี้ยเวลาเมาส์กับแม่มันอันดับหนึ่งเรื่องนี้กูก็เลยแบบเอออีแม่มาตีแผ่เรื่องนี้หน่อยแต่อย่าลืมว่าคนเราก็มีส่วนทำมาหากินสวยรักสวยรักงามส่วนรักตัวเองส่วนรักเพื่อนฝูงมันมีมากมายจริงๆรายการนี้ก็เลยอยากจะเอาแม่แบบมานั่งคุยแบบเพื่อนๆเพราะรายการนี้มันก็คือรายการสารพัด
อ่ะ สารพัดเพื่อน
แม่ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube คลอด Channel คลอด Channel อ่ะ
คลอด
ใช่แม่สดคลอดเคอับกูเองค่ะหยิบมือถือแม่ปุ๊บเป็นคำว่า คลอด Channel แม่กดติดตามกูสะใจมากแม่ติดตามแล้วมึงติดตามยัง
ติดตามตัวเองซะเอ อ เออ กดไลค์กดกระดิ่งกดให้หมด
กดทั้งหมดไปเลยแล้วก็
อืม อืม
Facebook คลอดปิงป่องชานะคะ
อืม ค่ะ
จะได้กลับมาดูกันใหม่วันนี้ขอบคุณคุณแม่แตงโมภัทรธิดา
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ไปแล้วเทปหน้าจะเป็นใครจะแซ่บไหมหรือจะเป็นแบบชิลๆอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ อ้าแม่คิดออกมา